โอ้ยมาเด้อพี่น้องสั่วข้าวปุ้นอย่างแซ่บคัก
แซ่บอีหลีเนาะ
อืม
อืมเออข้ามยังไงสั่น
พุ่นน่ะพุ่นน่ะข้าวปุ้น
เอาเขาสิเห็นข่อยอยู่แต่
อย่าปาก เอาเอาหม้อเตรียมใส่ข้างใน
<laughs> แซ่บ พุ่นน่ะสั่วข้าวปุ้น <laughs>
มันเห็นอยู่แต่นาง
เห็น
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวมากินกับซั่วข้าวปุ้นแซ่บ
เออ
กินแต่เราอย่าหันละไม่ต้องมาหรอกประเทศนอกอ่ะประเทศไทยอ่ะ <coughs> มันเห็นอยู่ตินาง
เอาฟ้าวสดฟ้าวสด
ห่วยมันเองแต่น่ะผมสมัครท้องตาย มันเห็นอยู่ติป้า ไม่ป้า
มาเด้อพี่น้องเด้อสั่วข้าวปุ้นก็ยายอ้วน
แซ่บบ่ล่ะ
แซ่บ
ใส่บักกอกมันเด้อพี่น้อง
บ่ไม่เห็นนี่ติป้า
เอ็น
อืม มันสิหวง
เห็นว่า
เอาก็เห็นแบบใดป้า
อ๋อลงเนาะ YouTube ด้วยนะ
<coughs>
เลือดช่อง YouTube เห็นทั่วโลกเนาะ
เออ พอสิวัน
เอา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 คำนี้อาม
เอาอันนั้นน้อยโพด นี่ไงแม่ติ่มทำปาก
เออเอาคำนี้ก็นี่อีก
เดี๋ยวมื้อหลังก็
อืม
สิซิม
กินเพื่อแพบอันกินเพื่ออัน
พ่อแม่พี่น้อง
เออ
เออนี่ไงเห็นว่าอันซ่องคุณครูอันน่ะ จีลาพาสิ คุณครูเจนจีลา
ให้เป็นเบิดเนาะหือ เป็นไม่ขาวเนี่ย
สามคำเบิดจานหนึ่ง สามคำเบิดจาน
เออ
ลูกเดี๋ยวน้ำไม่กินได้ปะลูก เดี๋ยวน้ำกินเด้อ
นี่ตักน้ำออกมาให้
ตายแล้วแค้นข้าวปุ้น
น้ำ
มันแซ่บเนาะเนี่ยคือเขาเนี่ยมัน
แซ่บบ่
แซ่บ
อ้าวคอยตำนี่ติดใจเนาะแม่ค้าตำหุงกัน อันนี้มาแค่ข้าแกงเส้นเนาะ
มาละ
ธรรมดาเขาย่างไก่ตัวใหญ่อ้วน
เอาสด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 สิปิดช่องแล้ว
ก็หยิบว่าลูกเคยขอชิวว่ารอข่อย